สวัสดีครับทุกคนเช้านี้บ่าวเพชรพามาเที่ยวหนองเล็งทราย หนองเล็งทรายที่อยู่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเดี๋ยวจะขี่มอไซค์วนดูรอบหนองกัน วันนี้ บ่าวเพชรจะพามาขี่มอไซค์เลาะ หนองเล็งทราย อาจจะภาพไม่นิ่งเด้อครับผม หนองเล็งทรายเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งประมง แหล่งประปา ของชาวบ้านที่สำคัญมันมีเกาะเกาะหนึ่งอยู่ตรงกลางนะ ตรงนั้นแหละเขาเรียกก็จะเป็นพื้นที่ในการ เอ่อให้ชาวบ้านเอาควายเอาวัวมา มาเลี้ยงไว้คือไม่ใช่มาเลี้ยงหรอกเพราะว่าเขาไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านก็เลยมาจัดสรรพื้นที่ทำเป็นหมู่บ้านควายเดี๋ยววันนี้จะบ่าวเพชรจะพาไปดูหมู่บ้านควาย ดูเส้นทางหนองเล็งทรายไปก่อนเด้อ
สายไหนซ้ำสายทาง
ยึดน้อยกล้ามปีกครับนี่
หูมันเข้าไปตังขึ้นไปเนาะ
เออมันแน่
รถเสียงไปหันมันพอดไว้ ไปเลย ให้น้าวเลย
จะได้ไหมจะได้ไหม ตัวเลย ดูวิวรอบๆอ่ะ ไอ้ตรงนี้เขาจะเป็นหนองแบบเขา เป็นหนองเอ่อเป็นหนองธรรมชาติแล้วก็มาขุดลอกขึ้นมามันก็ทำให้ลึกขึ้นก็ตรงนั้นก็กลายเป็นโซนแบบ เป็นเกาะไปเลยอ่ะ ไม่อยู่จะไม่ไม่อยู่นี่ทั้งวันเลยกะ
อ๋อเมื่อกี้
ก็มันดักปลามาหาทอดแหกัน
พอมันก่อนกา พอพอมันสัก
วิถีบ้านๆเนาะ ไหนอะไปรอบไหน
ล้อนะเว้ย
รอบนี้กะ
ไปถนนนี่ไป
เออ
อยู่สุดปิดปุ่นสัสลีสมัยเนี่ยบ้านควายมันนะ
อ๋อ อันคนงามอยู่หันกอ
มี
มาเจอสวนสวนน่าจะเป็นสวนแตงนะทุกคน เออเจ้าของสวนเพิ่นกับอยู่เนาะเจ้าของสวนเขาไปไหนไม่รู้ อาขี่ ขี่มอเตอร์ไซค์รอบเกาะหนองเล็งทรายก็มาเจอพอดี ดูวิวบรรยากาศหนองเล็งทราย ล้อมรอบด้วยภูเขาฝั่งโน้นก็เขาซ้ายเขา ขวาเขาแต่เขาลูกนั้นจะสูงกว่านะ เขาเว้ยเขาเรียกเขตเขตอุทยานของชาติเขาเขาหลวง เดี๋ยวไปต่อครับทุกคน รอบหนองเล็งทรายวันนี้
ทายเอาแตง
นี่แหละครับวิวสวยๆของหนองเล็งทราย เดือนพฤศจิกาก็จะมีแข่งเรือ แข่งเรือแบบเป็นแข่งเรือประเพณี ของอำเภอแม่ใจ นั่นแหละตรงสถานีที่ที่จุดที่เขาแข่งเรือกัน เจอน้องควาย ตรงนั้นอะตรงเกาะที่เขาจัดสรรให้เป็นหมู่บ้านควาย เอาควายไว้ในหมู่บ้านมันก็เหม็นเนาะ <laughs> มันก็กลิ่นไม่สวยไม่สวยงาม ตรงนั้นพี่น้อง ตรงนั้นแหละที่เขาเอาเป็นจัดสรรเป็นหมู่บ้านควาย ดูน้ำ น้ำเนี่ยไหลลงมาลอยไหลลงหนองเล็งทรายนี่ไหลมาจากเขาอะ นู่นน่ะไหลจากเขาลูกนู้นน่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูหมู่บ้านควายกัน เนี่ยทุกคนนี่ของจริง หมู่บ้านควาย ที่อำเภอแม่ใจ เอ่อมีสี่สิบห้าสิบครอบครัวเขาเอาควายเอาวัวมาเก็บไว้ตรงเนี้ย อันนี้เป็นหมู่ควายหมู่บ้านควายจริงๆนะ หมู่บ้านควายชาวบ้านแบบวิถีบ้านๆแต่ไม่ใช่แบบหมู่บ้านควายสำหรับกิจการการท่องเที่ยวอะไรเลยนะแต่ว่าคนก็มาเที่ยวได้เด้อ ทุกคนมาเที่ยวได้หมู่บ้านควายที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ไอ้นี่เละอะเละหมดอะ
นี่แหละครับวิถีบ้านๆ วิถีชุมชน เขาจัดสรรได้ดีมากเลย ตรงเนี้ยหน้าฝนเนี่ยเขาไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บนเกาะนี่แหละ เกาะกลางหนอง เกาะกลางหนองเล็งทรายทั้งวัวทั้งควายอยู่ตรงเนี้ย ปล่อยออก เขาก็กลับเอง ออกเองกลับเอง เสียดายถ้าเป็นหน้าแล้งนะจะมาดูนะ ถ้าหน้าแล้งมาดูนี่ก็จะเห็นควายเข้าออก ปล่อยออกไปแล้วก็กลับกลับเวลาของเขาเองอ่ะ กลับเองไปเองกลับเอง แต่ละคนดูก็ต้องตามดูอยู่เหมือนกันนะ ตามดูห่างๆ มาทันเวลาควายกำลังวัวกำลังออกจากคอกพอดีเลย นี่แหละครับ วิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน เอาหอกเอาออกไปหากินแถวนี้ วิถีชุมชน เลี้ยงไก่เลี้ยงมีควายก็เอ้ยมีวัวก็ของของของลุงมีควายมีแต่ควายแม่นก็ เพิ่นมีกี่ครอบครัวเนี่ย มันมีกี่ครอบครัว ผมจำไม่ได้ละห้าสิบได้มั้ง ห้าสิบไหมทั้งวัวทั้งควาย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเหรอ
ถ้ามันลดลง
อ๋อมันลดลง อ๋อ มีสี่สิบแปดครอบครัวที่เอาควายวัวมาไว้ตรงเนี้ย ร้องหาแม่แม่ไปไหนไม่รู้อะ <laughs> ร้องหาแม่น่ะอ่ะอยู่แถวๆนี้แหละมั้งหากันให้เจอเด้อ ตรงนี้แหละครับที่ชาวบ้านเอาวัวเอาควายมาปล่อยไว้ตรงเนี้ย แต่ช่วงหน้าหน้าหนาวหน้าหน้าฝนนะแต่หน้าแล้งเขาก็เอาปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยไม่ต้องเขากลับเองเขาเองไม่ต้องกลัวว่า เอ่ออยู่บนเกาะเนี่ยอยู่ในเกาะที่กลาง กลางหนองเล็งทรายไม่ต้องกลัวว่า เขาจะไปทำลายพืช <laughs> พืชผลทางการเกษตรของคนอื่น สบายตอนเย็นๆก็กลับของเขาเอง ตอนเช้าก็ปล่อยออกไปปล่อยให้มันออกไปจุดนี้แล้วก็กลับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับผม จะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านสันสลี จะไปเที่ยวหมู่บ้านสันสลีโอ้เจอน้ำ ก็ไปได้แหละ <laughs> เจอน้ำ ฝนตกหนักเมื่อคืน สำหรับคลิปนี้ พาเที่ยว J.P. บ่าวเพชร กินเที่ยว ก็ขอจบแค่นะครับผมหลังจากกลับมาดูวนดูหมู่บ้านสันสลีนิดๆหน่อยๆเจอน้ำท่วมขอกลับ เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ นี่แหละครับวิถีบ้านๆวิถีชุมชน เขาจัดสรรได้ดีมากเลย ตรงเนี้ยหน้าฝนเนี่ยเขาไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บนเกาะนี่แหละ เกาะกลางหนอง เกาะกลางหนองเล็งทรายทั้งวัวทั้งควายอยู่ตรงเนี้ย ปล่อยออก เขาก็กลับเอง ออกเองกลับเอง เสียดายถ้าเป็นหน้าแล้งนะจะมาดูนะ ถ้าหน้าแล้งมาดูนี่ก็จะเห็นควายเข้าออก ปล่อยออกไปแล้วก็กลับกลับเวลาของเขาเองอ่ะ กลับเองไปเองกลับเอง แต่ละคนดูก็ต้องตามดูอยู่เหมือนกันน่ะ ตามดูห่างๆ มาทันเวลาควายกำลังวัวกำลังออกจากคอกพอดีเลย นี่แหละครับ วิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน เอาหอกเอาออกไปหากินแถวนี้ วิถีชุมชน เลี้ยงไก่เลี้ยงมีควายก็เอ้ยมีวัวก็ของของของลุงมีควายมีแต่ควายแม่นก็ เพิ่นมีกี่ครอบครัวเนี่ย มันมีกี่ครอบครัวเพิ่น ผมจำไม่ได้ละห้าสิบได้มั้ง ห้าสิบไหมทั้งวัวทั้งควาย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเหรอ
ถ้ามันลดลง
อ๋อมันลดลง อ๋อ มีสี่สิบแปดครอบครัวที่เอาควายวัวมาไว้ตรงเนี้ย ร้องหาแม่แม่ไปไหนไม่รู้ <laughs> ร้องหาแม่น่ะอ่ะอยู่แถวๆนี้แหละมั้งหากันให้เจอเด้อ ตรงนี้แหละครับที่ชาวบ้านเอาวัวเอาควายมาปล่อยไว้ตรงเนี้ย แต่ช่วงหน้าหน้าหนาวหน้าหน้าฝนนะแต่หน้าแล้งเขาก็เอาปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยไม่ต้องเขากลับเองเขาเองไม่ต้องกลัวว่า เอ่ออยู่บนเกาะเนี่ยอยู่ในเกาะที่กลาง กลางหนองเล็งทรายไม่ต้องกลัวว่า เขาจะไปทำลายพืช <laughs> พืชผลทางการเกษตรของคนอื่น สบายตอนเย็นๆก็กลับของเขาเอง ตอนเช้าก็ปล่อยออกไปปล่อยให้มันออกไปจุดนี้แล้วก็กลับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับผม จะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านสันสลี จะไปเที่ยวหมู่บ้านสันสลีโอ้เจอน้ำ ก็ไปได้แหละ <laughs> เจอน้ำ ฝนตกหนักเมื่อคืน สำหรับคลิปนี้ พาเที่ยว J.P. บ่าวเพชร กินเที่ยว ก็ขอจบแค่นะครับผมหลังจากกลับมาดูวนดูหมู่บ้านสันสลีนิดๆหน่อยๆเจอน้ำท่วมขอกลับ เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ